ท่านสื่อมวลชนและท่านผู้สนใจ ทุกท่านนะครับ ประเด็นที่ เราตั้งกันไปวันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ย คือรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ว่า หัวข้อวันนี้มันมาอยู่ที่การเลือกตั้ง ว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะทำให้ประเทศมันก้าวหน้าหรือถอยหลังนะครับ ความจริงถ้าท่านอ่านรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ย ถ้าส่วนอื่นก็เคยพบเคยเห็นละอะไรไปแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากนะ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็คือภาค 4 ประเด็นปฏิรูป มีมิติของการปฏิรูปเยอะที่คนอาจจะไม่ค่อยสนใจนะผมคิดว่าถ้าท่านมีเวลาไปดูหน่อยนะฮะ เรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วก็ถ้ารัฐบาลต่อๆไปเนี่ย นำประเด็นเหล่านี้มาขับเคลื่อนประเทศไทยก็อาจจะเห็นหน้าเห็นหลังได้ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยกันเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์มากในเรื่องของประเด็นปฏิรูป ซึ่งไม่เคยเห็นอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับใดมาก่อนนะที่กำหนดไว้ครอบคลุมขนาดนี้ทีนี้เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยขออนุญาตเอาประเด็น ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามีใครพูดมาก่อนหรือยังหรือว่าท่านอาจารย์ธงชัยเดี๋ยวจะพูดก็ไม่รู้นะครับดูไปดูมาเนี่ย ปรากฏว่า สูตรรัฐบาล สูตรการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมเนี่ย ภายใน30วันจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ ถามมันเกิดอะไรขึ้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ บอกไว้เลยว่า 90% นะถ้ารับรองสส 90% เนี่ยประชุมแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้เลย ปรากฏว่า30วันเนี่ยท่านลองนึกดูสมมุติว่าเราแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น6 ภาคนะ6ภาค ผมยกตัวอย่างสักภาคนึงแล้วกันเดี๋ยวท่านพลโทนาวินจะได้ช่วยตอบคำถามนี้เพราะว่ายังคิดไม่ออกนะครับว่า มันจะประชุมได้ยังไง30วัน ประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยมีสส90คน นะครับสมมุติว่าเขตหนึ่งมีสส4เขต40คน มีสสบัญชีรายชื่อ นะครับ35คน6เขตเนี่ยเขาจะกำหนดให้มีประมาณเนี่ยสสเขตสสบัญชีรายชื่อสัก32หรือ35เนี่ยไม่เท่ากันกระจายไปรวมๆแล้วก็คือ200คน แต่สสเขตมันจะมากกว่าเพราะมี250นะครับทีนี้ <laughs> ปรากฏว่าถ้าสสเขตยังรับรองไม่หมด จะไปประกาศชื่อสสบัญชีรายชื่อได้อย่างไร นะถามว่าจะเข้าใจผมนะฮะประเด็นนะฮะ ถ้าสสเขตยังมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ มีคนฟ้องร้องกันแล้วประกาศไม่ได้ ประกาศชื่อสสเขตไม่ได้ ท่านจะประกาศชื่อสสบัญชีรายชื่อได้อย่างไร เพราะว่าเวลาในหนึ่งภาคเนี่ยเวลาจะประกาศสสบัญชีรายชื่อเขาให้เอาสสเขตเป็นตัวตั้งก่อน ท่านเข้าใจหลักการนะฮะ แบบสัดส่วนผสมเนี่ยหมายความว่าถ้าพรรคนี้ ยกตัวอย่างว่าพรรคนี้ได้คะแนนของพรรค 10% สสทั้งหมด 450 ท่านจะได้ 45 ถ้าสสเขตท่านได้ 20 ท่านจะได้สสบัญชีรายชื่อ 25 เอาชัดแต่ถ้าหากว่าสสเขตนะครับท่านได้ 50 ท่านไม่ได้สสบัญชีรายชื่อครับไม่ได้ นะ และทีนี้ ถ้าสสเขตยังประกาศชื่อไม่ได้แล้วท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านจะได้สสบัญชีรายชื่อเท่าไหร่ นะครับ อันนี้โจทย์นี้ใหญ่เลยนะตกลงว่า ภาคไหนก็ตามที่บรรดาสสเขตยังประกาศไม่ได้ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่ขึ้นไปฟ้องร้องศาลรับรองไม่ได้อะไรไม่ได้มันจะทำให้สสบัญชีรายชื่อของภาคนั้น ประกาศไม่ได้เลย แล้วท่านจะเอา 90% จากที่ไหน ครบ 90 วันแล้วท่านจะครบ 30 วันแล้วท่านจะไปเอา 90% ไหนไปประชุม และถ้ามีทุกภาคเป็นแบบนี้ ถ้ามันมีอยู่ทุกภาคนะครับที่สสเขตประกาศรับรองได้ไม่ครบ ท่านจะถ้าเมื่อใดก็ตามเขตใดก็ตามที่สสเขตนะรับรองไม่ครบ ท่านไม่มีสิทธิ์จะประกาศสสบัญชีรายชื่อ เพราะไม่รู้ว่าสสบัญชีรายชื่อจะเท่าไหร่ เพราะสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสสเขตเท่าไหร่ เห็นไหมฮะมันต้องเอาสสเขตเป็นตัวตั้งก่อนท่านถึงจะเอามาคำนวณสสบัญชีรายชื่ออันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าความยุ่งยากจากการที่เราไปนำระบบ การเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมของเยอรมนีมาใช้ ท่านประธานกรรมาธิการยกร่างก็บอกไม่ใช่แบบเยอรมันนะ ก็อาจจะมีการปรับปรุงให้แตกต่างไปพอสมควรแต่ต้นตอเนี่ยก็มาจากเยอรมันแต่เยอรมันเขาไม่มีปัญหานี้ท่านนะ ท่านทราบไหมครับเยอรมนีเวลาเขาเลือกตั้งเนี่ยไม่มีกกตแบบเรา เขามีคณะกรรมการเลือกตั้งขึ้นมาคณะหนึ่ง มีผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นประธาน ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติและสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยผมก็ถามบอกว่าเอาแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่มาแทรกแซงเหรอ เขาก็บอกว่าไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงเขารู้หน้าที่ดีว่าหน้าที่ของเขาไม่ยุ่งเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งเวลาเลือกตั้งเสร็จเขาจะมีร้องเรียนเรื่องทุจริตการเลือกตั้งแบบนี้ไหมไม่มี อาจจะมีเรื่องการร้องเรียนเรื่องการจัดการไม่เรียบร้อยบ้างนิดหน่อย คือเขาไม่มีปัญหาเรื่องการร้องเรียนทุจริตแบบบ้านเราพอทราบผมมันประกาศได้เลยพอประกาศสสเขตได้มันก็ประกาศสสบัญชีรายชื่อได้ มันไม่มีปัญหาแบบบ้านเรา บริบทการเมืองการเลือกตั้งบ้านเรามันไม่เหมือนกับแบบเยอรมนี นะพอเราจะเอา หลักการของเขามาใช้แล้วมาเจอกับปัญหาแท้จริงของบ้านเราเราคิดไม่ถึงฮะเราไม่ทันคิดอย่างเรื่องนี้เป็นต้น นะลองไปตรวจสอบดูนะฮะเดี๋ยวถ้าท่านตอบได้ตอบเดี๋ยวนี้เลยว่าไอ้ที่อาจารย์สมบัติพูดมานี่ไม่มีปัญหาหรอก จัดการได้เลย ไปลองดูนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าเอาแค่ประเด็นนี้ประเด็นหนึ่งก็อาจจะทำให้ตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้ว30 วันก็ยังตั้งไม่ได้แล้ว60 วันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าตราบเท่าที่คุณยังรับรองสสเขตได้ไม่ครบคุณไม่มีสิทธิ์ประกาศสสบัญชีรายชื่อเอาอย่างนี้เลยครับ หลักมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าท่านใช้หลักนี้มันก็จะตามมาแบบนี้นะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับ ทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยครับมันก็ไปเกี่ยวข้องคือมันมีประเด็นที่บางทีเราพูดกันแล้วก็ มันแตะๆมีเหมือนกันนะครับก็ เรื่องการเลือกตั้งนายกเราให้สสเลือกตั้งนายกระบบรัฐสภาเนี่ย เขาก็จะให้สสเป็นผู้เลือกตั้งนายกด้วยมันไม่เหมือนระบบแบ่งแยกอำนาจ ที่ให้ประชาชนเลือกสสโดยตรงให้ประชาชนเลือกฝ่ายบริหารโดยตรงไม่เหมือนกันอันนี้ให้สสมาเลือกทีนี้โดยปกติระบบรัฐสภาเขาก็ต้องให้สสเนี่ย ทำหน้าที่เป็นนายกด้วยหมายถึงต้องเลือกตั้งสสเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ เนื่องจากว่าระบบรัฐสภาเนี่ย โดยทางรัฐศาสตร์นี่ไม่ใช่พูดแค่ในทางเทคนิคทางกฎหมายนะฮะ ในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเขาเป็นถือว่าเป็น fusion of power มันเป็นระบบควบอำนาจ ระบบควบอำนาจ หมายความว่าฝ่ายนิติบัญญัติมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน แต่นะฮะ ฝ่ายบริหารมาจากการเลือกตั้งของฝ่ายนิติบัญญัติ ทำอย่างไรถึงจะทำให้ฝ่ายบริหารเชื่อมโยงกับฝ่ายนิติฝ่ายกับประชาชน ไม่อย่างนั้นฝ่ายบริหารจะไม่เชื่อมโยงกับประชาชนโดยตรงก็ในทางปฏิบัติเขาก็เลยกำหนดว่าคนเป็นนายกต้องเป็นสสด้วย คนเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นสสด้วยอย่างน้อยเป็นสสเขตนะ อย่างน้อยเป็นสสเขตเพื่อให้มีความเชื่อมโยงกับประชาชน นี่หลักตรงนี้มันมาจากอะไรไม่ใช่อยู่นึกสนุกแล้วก็กำหนดหลักนี้ขึ้นมาเลยไม่ใช่นะครับมันมาจากหลักอำนาจอธิปไตยของปวงชน รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้ในมาตรา3เนี่ยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอำนาจอธิปไตยก็มี3อำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและก็อำนาจตุลาการ คำว่าอำนาจอธิปไตยของปวงชนก็หมายความว่า ประชาชนเนี่ยเลือกตัวแทนมาทำหน้าที่นั้น ในระบบประชาธิปไตยเป็นตัวแทน ประชาชนเขาเรียกว่าอำนาจ ระบอบประชาธิปไตยเราเป็นของประชาชนคือประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยประชาชนก็คือประชาชนเลือกตัวแทนมาใช้อำนาจเลือกตัวแทนมาใช้อำนาจในการบัญญัติกฎหมายอันนี้ฝ่ายนิติบัญญัติเลือกตัวแทนมาใช้อำนาจทางการบริหาร ทีนี้ของเราเนี่ยอำนาจตุลาการเนี่ยเราไม่ให้ประชาชนเลือกของเราใช่ครับ ตั้งแต่ต้นมาแล้ว ในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยอำนาจตุลาการจะมาจากการเลือกตั้งทางอ้อม ของประชาชน เช่นยกตัวอย่างให้นะเยอรมนีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาก็เป็นสส รัฐมนตรีว่าการรัฐเขาก็เป็นสส เขาเป็นนักการเมือง เขากำหนดให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมของสหพันธรัฐ1คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของมลรัฐ16คน และสภาผู้แทนเลือกตัวแทนมาอีก16คนรวมทั้งหมด33คนเป็นผู้เลือกประธานศาลฎีกาเห็นไหมครับ เป็นผู้เลือกประธานศาลฎีกาเพราะฉะนั้นประธานศาลฎีกาเขาก็เกี่ยวข้องกับประชาชนคือมาจากการเลือกตั้งของตัวแทนของประชาชนนี่แหละ ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีมีอำนาจในการเสนอแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูง และวุฒิสภาเป็นผู้ให้ความให้การรับรองเห็นไหมจะมาสองขายังไงก็เชื่อมโยงทางอ้อมกับประชาชนไม่ใช่ลอยๆเลย แต่เนื่องจากบ้านเราเนี่ยเรานำระบอบประชาธิปไตยมาใช้แล้วสังคมบ้านเรามันยังไม่เอื้อที่จะให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยมายุ่งเกี่ยวอะไรกับระบบยุติธรรมถ้าขืนมายุ่ง ประเทศนี้คงน่าห่วงเหมือนกันนะครับเพราะงั้นที่ไม่ให้ยุ่งเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะนะที่อำนาจยุติธรรมเนี่ยไม่ ตุลาการเนี่ยไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับฝ่ายการเมืองเนี่ยที่เราทำยึดถือมาถึงวันนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วล่ะแต่อำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดให้ชัดว่าเรายึดหลักอะไร ถ้าบอกอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเราสสมาจากการเลือกตั้งหมด พออำนาจบริหารจะเอาไง มาตราอย่างที่บอกมาตรา3บอกอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนพอไปถึงมาตรา172บอกจะเลือกตั้งนายกตรีเนี่ยไม่ระบุเป็นสสก็ได้ไม่เป็นก็ได้ ที่หลายประเทศเขาไม่ระบุก็เพราะว่าไม่ต้องระบุเขาก็เอาสสมาเป็น เขาเป็นอย่างนั้นฮะของเราเนี่ย พอไม่ระบุแล้วเนี่ยมันศรีธนญชัยเลยเอาก็กฎหมายไม่ได้บอกไว้ มันก็มาได้ นะทีนี้พอท่านเอาคนที่ไม่ได้เป็นสสมาเป็นนายกตรีมันก็ขัดกับไอ้ข้อ3เลย อำนาจอธิปไตยไม่ได้เป็นของปวงชนนะ ความเป็นประชาธิปไตยระดับความเป็นประชาธิปไตยมันก็ต่ำไปเลยอันนี้เราพูดในทางรัฐศาสตร์ไม่ใช่พูดในแง่เทคนิคทางกฎหมาย อันนี้เป็นตัวอย่าง ว่าการที่เราบอกว่าเราจะให้อำนาจ เราจะให้คนนอกมาเป็นนายกตรีเนี่ยมันเท่ากับทำให้ระดับความเป็นประชาธิปไตยของประเทศเรามันลดลงไปเลยเพราะว่ามันขัดต่อหลักอำนาจอธิปไตยของปวงชนอันนี้หลักการใหญ่นะครับหลักการตรงนี้ บางคนก็อาจจะบอกว่าก็ บางทีนักการเมืองก็ไม่เคยดีนะขอโทษนักการเมืองนะครับ เอาคนนอกไปนะก็จะดีละสังคมเราเป็นแบบนี้ ถ้าพูดแบบนั้นมันก็อีกเป็นความเห็นหนึ่งแต่ว่าเรากำลังอ้างมาตรา3คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ไม่งั้นก็จะเหลืออำนาจเดียวเลยคืออำนาจนิติบัญญัติเท่านั้นที่เชื่อมโยงกับประชาชน มันก็จะระดับความเป็นประชาธิปไตยมันก็ต่ำมากทีนี้ก็ มีคนบอกว่าอาจารย์เอ๊ะมันจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นล่ะ แล้วเราจะทำยังไงเพราะในอดีตเราก็พอจะมีวิกฤตผมคิดว่าถ้าเรายึดหลักการนะครับว่า นี่ก็เรียกผ่อนปลนมากแล้วนะสำหรับผมเนี่ยที่ สนับสนุนการเลือกตั้งฝ่ายบริหารโดยตรงเนี่ยมาถึงให้สสเป็นผู้เลือกฝ่ายบริหารเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ถือว่าถอยหลัง เรียกว่ายอมถอยเยอะแล้วล่ะ แต่พอเราจะบอกว่า ให้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเราบอกมีสถานการณ์วิกฤต แล้วเราเขียนกว้างๆไว้แบบนี้โดยถือว่าใครๆก็เขียนไว้แบบนี้อย่างนี้มันเอามาใช้กับสังคมไทยไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันมีสถานการณ์วิกฤตนะมันจะทำยังไง ผมก็พยายามนึกดูนะว่าสถานการณ์วิกฤตที่เราเคยเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรเราจะเขียนแล้วก็กันแก้สถานการณ์วิกฤตได้ไหม มีคนบอกอ้าวอาจารย์สมบัติก็ตอนที่ยิ่งลักษณ์ยุบสภาไงแล้วจะให้ลาออกเขาบอกเอาเดี๋ยวไม่มีใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเราบอกว่ารัฐมนตรีต้องเป็นสส งั้นเราต้องมีคนนอก ถ้าเกิดกรณีอย่างนั้นท่านไม่ต้องห่วงแล้วครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนแก้ไว้เรียบร้อยแล้ว ฉบับยกร่างเนี่ยเขียนแก้ไว้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าพอรัฐบาลยุบสภาตูมนะรัฐบาลหมด สภาพหนึ่ง ให้ปลัดกระทรวงมาทำหน้าที่รัฐมนตรีรักษาการและปลัดกระทรวงเลือกกันคนหนึ่งเป็นนายก ตกลงวิกฤตแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้ว ถ้าจะไปบอกว่ามันจะมีวิกฤตแล้วทำให้หาคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สองบอกเฮ้ยเกิดประชาชนก็อยากให้ออกอะนะอยากให้ยุบสภาก็ไม่ยุบอยากให้ลาออกก็ไม่ลามันจะทำยังไงดี อันนี้ผมก็พยายามคิดนะฮะเราก็อาจจะเขียน เพิ่มเติมไม่ได้เหมือนกัน ว่าให้สสในสภาอาจจะ1 ใน 10ก็ได้ นะฮะหรือประชาชนสัก 20,000 ก็ได้ เข้าชื่อกันแล้วเสนอต่อ ประธานวุฒิสภาแล้วให้เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่ามันมีสถานการณ์วิกฤต ที่สมควร จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ไหม แล้วก็ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มันมีสถานการณ์วิกฤตก็ให้ทำประชามติ เพราะว่ามันยังต้องไปอ้างกับอำนาจประชาชนอีกจะบอกให้ศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ยอมเสียเวลาไม่หน่อย ก็ให้ไปทำประชามติเลยตกลงว่าจะให้มีการเลือกตั้งใหม่ไหม ยอมเสียตังค์เสียเวลานิดหน่อย เพื่อยึดหลักการที่ถูกต้องเนี่ย เสร็จแล้วถ้าหากว่าประชาชนลงประชามติแล้วบอกว่าให้เลือกตั้งใหม่
ครับอาจารย์
ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ถ้าไม่ยอมก็ไม่ตอบ
ผมขออนุญาต ขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์นิดนึงเพราะว่าเนื่องจากรอบแรกเนี่ยเราให้เวลาคนละ15 นาที
เข้าใจฮะผมรู้นะข้อจำกัดเรื่องเวลาอย่างเงี้ยนะฮะก็พยายามจะดูเวลาอยู่แล้วขอจบประเด็นนี้นะฮะ
อาจารย์ <laughs> ครับ ครับ
ก็นี่เป็นตัวอย่างว่า เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสำคัญเนี่ยเราคิดแค่เทคนิคทางกฎหมายในการร่างไม่ได้ มันต้องเข้าใจปรัชญาและหลักการทางรัฐศาสตร์ด้วย ไม่ใช่เอาแต่เรื่องเทคนิคทางกฎหมายมาอ้างขออีกสักครึ่งนาทีก็ได้ผมฟังคำอธิบายแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะบอกไม่ให้สสเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเพราะว่า ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้พวกที่ไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไปก่อกวนรัฐบาลผสม เดี๋ยวนายกจะได้ ปลดออกแล้วก็จะได้ตกงานว่างงาน ไอ้ตัวนี้มันเป็นเทคนิคทางกฎหมายแต่มันไม่สอดคล้องกับหลักการหรือปรัชญาของทางรัฐศาสตร์เพราะถ้าหากว่าคุณบอกว่าไม่ให้สสเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีมันหมายถึงนำหลักแบ่งแยกอำนาจมาใช้ และมันมีปรัชญาของหลักแบ่งแยกอำนาจว่าเป็นอย่างไร ไม่ใช่เอาแค่เทคนิคทางกฎหมายมาเขียนแค่นั้นไม่พอนะครับขอบคุณครับ
ครับเอาแค่ยกแรก